รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ยิ้มไทยอร่อยไทยท่องเที่ยวไทยใครก็รู้จักถ้าไม่รักบ้านเราจะไปรักบ้านใครรักเมืองไทยรักเมืองไทยรักเมืองไทยใช่เลย
ทำไม เมืองไทยเมืองที่เราต่างพร่ำสอนต่อๆกันมาว่า ให้ทุกคนเป็นคนดี อยู่ในศีลในธรรม มีน้ำใจ จนขนาดฝรั่ง ยังให้สมญานามว่า เป็นดินแดนแห่งรอยยิ้ม เราทุกคน หวังให้ชาติของเรา เจริญรุ่งเรือง แต่ทุกอย่าง ก็เป็นไปได้ไม่ถึงไหน เพราะในบ้านเมืองของเรามี การคอร์รัปชัน เราติดอันดับทั้งในสถิติระดับโลก และเป็นอันดับต้นๆของเอเชีย เราโกงทุกอย่างที่โกงได้ เราโกงในทุกรูปแบบเท่าที่จะคิดได้ แม้ในวินาทีนี้ก็มีการโกง จะแก้ปัญหานี้อย่างไร คำตอบง่ายนิดเดียว หยุดโกง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเช้าวันอาทิตย์แบบนี้เรากลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับรายการรักเมืองไทยใช่เลยค่ะ ท่านผู้ชมคะเมื่อเรากล่าวถึงสังคมไทยในสายตาของหลายหลายคนก็อาจจะมองได้หลายมุมมองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของสังคมที่มีวัฒนธรรมอันดีงาม สังคมของการเอื้ออาทร สังคมของการอุปถัมภ์ แต่ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งแล้ว สังคมไทยของเราก็ยังมีอีกหลายปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านเศรษฐกิจ ปัญหาด้านสังคมสิ่งแวดล้อม และปัญหาอื่นๆอีกมากมายค่ะ แต่อีกปัญหาหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆ ก็คือปัญหาการคอร์รัปชันนั่นเองค่ะ นิยามของคำว่าคอร์รัปชันนั้น ตีความหมายได้อย่างกว้างขวางมาก เช่น การทุจริต การฉ้อโกง การฉ้อราษฎร์บังหลวงเป็นต้น โดยแต่ละความหมายล้วนให้ความหมายในเชิงแง่ลบทั้งสิ้นค่ะ วัตถุนิยมนั้นเกิดจากการใช้เงินเกินรายได้ โดยนิยมหรือชื่นชมกับวัตถุนิยม เช่น การชื่นชมกับการใช้สิ่งของ หรือสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย ทำให้ประชาชนมีค่านิยมยกย่องเงิน เกินกว่าคุณค่าของความเป็นคนค่ะ ในอดีตนั้นหลายๆคนมองปัญหาการคอร์รัปชันว่าไม่สำคัญ เพราะคิดว่าไม่ใช่ปัญหาของตนเองบ้าง ไม่ใช่เรื่องใกล้ตัวบ้าง แต่ถ้าหากย้อนกลับมาพิจารณาดูให้ดีแล้ว ปัญหาคอร์รัปชันนับว่าเป็นสิ่งที่เกี่ยวพันกับชีวิตเราๆประชาชนอย่างมากทีเดียวเลยล่ะค่ะ
จริงๆแล้วปัญหาคอร์รัปชันโดยเฉพาะภาครัฐเนี่ยนะฮะ มันเกิดจากความร่วมมือระหว่างฝ่ายการเมืองกับฝ่ายข้าราชการประจำบวกกับความโลภหรือว่าความต้องการอยากได้งานอยากขายของของภาคเอกชนนะสามส่วนนี้เมื่อรวมกันแล้วมันก็เกิดเป็นปัญหาคอร์รัปชัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นการคอร์รัปชันที่เกี่ยวข้องกับการใช้จ่ายเงินของแผ่นดินนะครับซึ่งถือว่าปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาใหญ่มาก ในอดีตที่ผ่านมาถ้าเราย้อนไปประมาณปีสี่หก เราจะได้ยินได้ฟังพระราชดำรัสของในหลวงที่บอกว่าถ้าทุจริตแม้แต่นิดเดียวก็ขอแช่งให้มีอันเป็นไป ในยุคนั้นนั่นก็แสดงเห็นว่าค่อนข้างจะวิกฤตในเรื่องของปัญหาทุจริตคอร์รัปชันนะฮะเกี่ยวที่เกี่ยวข้องกับ ภาครัฐนะครับแล้วก็มีการพัฒนาเหตุการณ์มาเรื่อยๆจนกระทั่ง ปีสี่เก้าก็เกิดเป็นปัญหาการเปลี่ยนแปลง บ้านเมืองเกิดขึ้นนะครับส่วนหนึ่งของปัญหาก็มีพูดถึงเรื่องปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันนะเป็นเหตุให้ต้องมีการเปลี่ยนแปลง การปกครองทางบ้านเมืองนะฮะจนกระทั่งมีรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ ออกมา ก็จะสังเกตว่าในรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ นั้นก็มีความเข้มข้นมากในเรื่องของการระแวดระวังในเรื่องปัญหาทุจริตคอร์รัปชันนะครับ เช่นเรื่องของการให้อำนาจกับ องค์กรอิสระองค์กรตรวจสอบเนี่ยให้มากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับนะซึ่งองค์กรอิสระหลายๆองค์กรก็ต้องปรับตัวในการแก้กฎหมายของตัวเองนะครับ แล้วก็จากนั้น จนถึงปัญหาปัจจุบันนี้ ก็มีเหตุการณ์นะฮะล่วงเวลามาสิบปีก็มีเหตุการณ์ เกิดขึ้นในเรื่องการเปลี่ยนแปลงการปกครองในบ้านเมืองเราอีกนะครับปัญหาลึกๆส่วนหนึ่งนะฮะมันก็เป็นมาจากปัญหาทุจริตคอร์รัปชันเช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าปัญหาทุจริตคอร์รัปชันในยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็พัฒนายกระดับกันขึ้นมานะครับเป็นเรื่องการทุจริตเชิงนโยบายที่ค่อนข้างจะมีผลในวงกว้างมากนะครับ ทีนี้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยกับการตรวจสอบขององค์กรอิสระ โดยบทบาทขององค์กรอิสระเนี่ยอย่างสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ย เราก็ถือว่าเป็นหน่วยงานที่มีบทบาทหน้าที่ในการในการป้องปราม ไม่ให้เกิดความเสียหายหรือเกิดการทุจริตนะเท่าที่สตง.จะมีศักยภาพทำได้นะนั่นก็คือการใช้การตรวจสอบตามปกติของสตง.นะเป็นเครื่องมือเป็นแนวทางในการที่จะป้องปรามไม่ให้เกิดปัญหาทุจริตที่จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการใช้จ่ายเงินของแผ่นดินนะฮะ
กว่าจะมาเป็นแผ่นดินไทยที่จารึกไว้ในกาลเวลา ให้พี่น้องเราเหล่าประชาในวันข้างหน้าทำมาหากิน อยู่กันมาตั้งแต่โบราณชั่วลูกชั่วหลานล้วนรักพื้นดิน จะปกป้องจนสุดชีวิตนี่คือทรัพย์สินของเราทุกคน แล้ววันหนึ่งจึงมี
ในยุคปัจจุบันเนี่ยปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันค่อนข้างจะ ลุกลามแล้วก็ไปในลักษณะที่ไม่เคยเกรงใจหรือเกรงกลัวในเรื่องของการตรวจสอบสักเท่าไหร่ อย่างตัวอย่างที่เราเห็นได้ชัดก็คือเร็วๆนี้จะเห็นเรื่องปัญหาสนามกีฬาเด็กนะฮะคือสนามฟุตซอลนะซึ่งความจริงในแวดวงการศึกษาเนี่ยเราควรจะมีสิ่งดีๆให้กับเยาวชนลูกหลานของเราแต่ปรากฏว่าสนามกีฬาที่สร้างมาแล้วเนี่ย มันก็ชำรุดเสียหายในเวลาอันรวดเร็วอย่างนี้เป็นต้นนะฮะมันเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาความร้ายแรงหรือปัญหาทุจริตคอร์รัปชันที่มันปะทุออกมาให้เห็นนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับที่เราจะต้องมาทบทวนถึงบทบาท อำนาจหน้าที่ขององค์กรตรวจสอบโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์กรอิสระนะครับว่าเราจะทำงานแบบเดิมๆเราคงไม่ได้อีกแล้วเพราะในสถานการณ์บ้านเมืองที่ ไม่เป็นปกติอย่างนี้เนี่ยประเทศชาติเสียหาย ในต้นทุนไปมากแล้ว เราก็คงต้องอาศัยวิกฤตตรงนี้เนี่ยนะสร้างโอกาสในเรื่องของการตรวจสอบนะเพื่อที่จะให้เห็นถึงข้อเท็จจริงในเรื่องความเสียหายแล้วก็ป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกนะครับ
นี่ถิ่นแดนไทยของเรา มารวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวสร้างความกลมเกลียวสร้างสามัคคี ต่อสู้พวกเผด็จการใช้อำนาจกันโดยทุกวิธี ปราบปรามให้มันหมดไป ให้แผ่นดินไทยเหลือแต่คนดี
เพราะฉะนั้นปัญหาขณะนี้ เรามีนโยบายอันหนึ่งก็คือการตรวจสอบป้องปรามของสตงของเราเนี่ยต้องเป็นลักษณะเชิงรุก คำว่าเชิงรุกในที่นี้นี่ก็คือหมายถึงว่า เเราจะต้องให้รู้เท่าทัน การใช้จ่ายเงินในภาครัฐเนี่ยว่ามีการใช้จ่ายเงิน ตามนโยบายอย่างไรนะฮะแล้วมีโอกาสมี ความเสี่ยงที่จะเกิดความเสียหายหรือมีโอกาสที่จะประสบความล้มเหลวหรือความสำเร็จหรือไม่อย่างไรเนี่ยเราต้องเกาะติด ในในในข้อมูลข้อเท็จจริงเหล่านี้ให้มากนะฮะเพื่อให้รู้เท่าทันถึงการใช้จ่ายเงินแล้วให้สามารถที่จะป้องกัน ได้ทันเวลาที่จะก่อนที่จะเกิดความเสียหายหรือเกิดปัญหาทุจริตเกิดขึ้นนะครับ อย่างเช่นที่เราไปตรวจสอบสนามกีฬาเนี่ย จนกระทั่งเราสามารถจะตรวจพบความไม่ชอบมาพากล ทั้งของคนที่เสนอราคาทั้งวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ไม่ได้มาตรฐานแล้วก็ความเสียหายที่มันปรากฏนะฮะ ก่อนที่เจ้าหน้าที่ของรัฐในส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะไปตรวจรับงานด้วย เหตุว่าจะต้องฝืนไปตามนโยบายอะไรก็ตามเนี่ยเมื่อสตงตรวจพบแล้วก็เป็นเหตุให้ไม่สามารถที่จะเบิกจ่ายเงินต่อไปได้ก็ทำให้เราประหยัดเงินงบประมาณนะคือไม่ต้องไปแลกเงินงบประมาณกับสิ่งของ ที่มันไม่ได้คุณภาพไม่ได้เหมาะสมเหมาะสมกับวัตถุประสงค์ของการใช้งานอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราคิดว่าถ้าเราสามารถที่จะป้องปรามได้เชิงรุกในลักษณะนี้ก่อนที่จะเกิดการกระทำผิดก่อนที่จะเกิดความเสียหายได้ ก็จะเป็นทางหนึ่งที่จะลดปัญหา ทุจริตคอร์รัปชันได้นะครับ นะจะสังเกตว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเราต้องยอมรับความจริงอย่างฝืนหรือว่าก้ำกลืนพอสมควรว่าภาพลักษณ์ของประเทศนั้นในเรื่องความโปร่งใสนั้นอยู่ในอันดับที่ แย่มากนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ ด้วยความสำนึกว่าเรามีหน้าที่ในทางตรวจสอบเนี่ยสตงก็ต้อง ขยันทำงานให้มากทำงานให้หนักแล้วก็เชิงรุกมากๆเพื่อที่จะช่วยกันผลักดันให้การใช้จ่ายเงินนั้น เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลมีความประหยัดมีความคุ้มค่าเท่ากับเป็นการกอบกู้ภาพลักษณ์ของประเทศนะในเรื่องความโปร่งใสความเป็นธรรมความเหมาะสมความจำเป็นของการใช้จ่ายเงินแผ่นดินด้วย
มีคนหลงตัวทำชั่วด้วยความลำพองโกงกินทรัพย์สินเงินทองบ้านเมืองมอง บอบช้ำ
เงินแผ่นดินเมื่อเสียหายไปแล้วในเวลาจะได้คืนเนี่ยมันยากยากกว่าที่เราป้องปรามเอาไว้อีกนะครับเพราะฉะนั้น ในจุดยืนของเราเราจึงเน้นในเรื่องของการป้องปรามอย่างมากแล้วก็อัตรากำลังเท่าที่เรามีเนี่ย เราก็ใช้เทคนิคของการตรวจสอบในการที่จะวิเคราะห์ความเสี่ยงนะแล้วก็ตรงไหนมีความเสี่ยงตรงไหนมีข้อขัดข้องขัดแย้งเราก็พยายามเข้าไปดูถึงปัญหาที่แท้จริงตรงนั้นมันก็เป็นวิธีการที่ประหยัดพลังงานหรือประหยัดอัตรากำลังในเรื่องของการตรวจสอบใช้อย่างเต็มศักยภาพเต็มประสิทธิภาพเท่าที่เราพอมีแต่ถ้าวันใดก็ตามที่เรามีกำลังเพิ่มขึ้นเราก็สามารถจะตรวจขยายวงได้มากขึ้นกว้างขวางขึ้นโอกาสที่จะป้องกัน ความเสียหายมันก็จะป้องกันได้มากขึ้นนะครับ เท่าที่เรามีอัตรากำลังเนี่ยถ้าเราไปตรวจจุดนี้บางจุดที่ยังไม่ได้ไปก็อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้แต่ถ้าเรามีอัตรากำลังเยอะ โอกาสที่เราจะปูพรมตรวจสอบได้มากเนี่ยมันก็จะป้องกันได้มากครับ
ฝันว่าบ้านเมืองของฉัน นั้นเรืองรุ่ง ทุกฝ่ายมุ่งแก้อุบายคลายทุกสิ้น ดอกไม้แห่งความสัตย์ซื่อบานทั่วทิน พื้นแผ่นดินสิ้นคนโกงสิ้นคนสาง
ดีใจนะคะที่ท่านผู้ว่าได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ เอ่อเป็น เป็นหัวหน้าที่น่ารักอะค่ะเข้าใจลูกน้องแล้วก็เข้าใจว่าสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินต้องไปในทิศทางไหน ก็มีความภูมิใจค่ะเรื่องความประหยัดมัธยัสถ์แล้วก็การใช้ชีวิตแล้วก็การตรวจสอบอะค่ะ ท่านมีแนวปฏิบัติที่ชัดเจนให้ค่ะ
อ๋อท่านเป็นคนที่ตั้งใจทำงานนะคะตั้งใจมากแล้วก็ เป็นคนตรงแล้วก็คือสอนสอนงานหลายๆอย่างอะค่ะ ก็ได้ความรู้จากท่านเยอะแล้วก็ในเรื่องของการตรงต่อเวลาเป็นคนตรงทำงานที่แบบว่าไม่มีนอกไม่มีในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใจ คอร์รัปชันการโกงกินสูญสิ้นไป ทุกคนไม่หวงอำนาจอาบเงินสวย
จิตวิญญาณพี่ว่าพี่ต้องซื่อสัตย์พี่เป็นสตง ถามว่าคำว่าสตงของพี่คืออะไรสตงพี่คือซื่อตรงซื่อสัตย์ ตรวจสอบเพื่อชาติบ้านเมืองสตงต้องซื่อตรงสตงต้องต้องทำอะไรก็ได้ที่คนมาบอกเราว่าตรงนี้เขาตรงนี้เขาทำปฏิบัติไม่ถูก นะคะตรงนี้เขามีการทุจริตเงี้ย เราเรามีความรู้สึกว่าไม่ได้เดี๋ยวฉันต้องลงไปดูว่าเขาผิดอะไรยังไงฉันจะต้องไปแก้ไขเนี่ยมันอยู่ในตัวเราเลยนะคะอยู่จริงๆอยู่ในตัวเราอยู่จริงๆ ที่ป้องกันการทุจริตเนี่ย พี่มีความสุข สุข อยู่ในตัวพี่แล้ว พี่ช่วยชาติบ้านเมือง ถึงจะเป็นตัวเล็กๆมุมหนึ่งใครไม่เห็นไม่เป็นไร พี่ขอบคุณมากค่ะที่มาให้พี่ได้รับรู้ให้มาบอกเรื่องราว บอกกล่าวเรื่องของสตงซึ่งเป็นความจริงในมุมหนึ่งเล็กๆนะคะ เราทำกันจริงๆค่ะด้วยอัตรากำลังเรามีทั้งหมดสิบกว่าคนรวมพนักงานสมทบด้วย พนักข้าราชการมีแค่เก้าท่านรับเรื่องทุกอย่าง เยอะแยะมากมากมายก่ายกอง หกโมงถึงจะลงจากสำนักงานทุ่มหนึ่งถึงจะกลับ ภูมิใจความสุขความภูมิใจเนี่ยเป็นเรื่อง สุขก่อนสุขและภูมิใจ เสียสละค่ะ ก็ไม่รู้จะพูดว่าอะไรแล้ว อยู่ที่ อยู่ที่ความเข้าใจความเชื่อถือศรัทธามีจริงค่ะทำจริงค่ะที่จังหวัดนนท์ ไม่มีเบี้ยเลี้ยงค่ะไม่มีน้ำมันรถ ไม่มีอะไรทั้งนั้นทุกท่านใช้รถส่วนตัวหมด รถหลวงมีแค่ว่าอยู่ที่สำนักงานเอาไว้ส่งเอกสาร ไปที่นั่นยกเว้นที่ไปไกลๆอำเภอไกลๆเพราะว่าอย่างเราตรวจเนี่ยค่ะมันมีหลายอำเภอมันมีหกอำเภอเราจะต้องแตกกันไป รถหลวงจะส่งคนได้สักสองที่เองค่ะ ไม่อย่างนั้นเราออกหกโมงอย่างที่หนึ่งอยู่ตรงเนี้ยอย่างไซน้อยนะคะอำเภอหนึ่งอ่ะส่งได้หน่วยหนึ่งอบตหน่วยหนึ่งแล้วจะไปส่งอีกสองอบตเนี่ยมันกินเวลาถึงเก้าโมงเช้า เพราะฉะนั้นเขาจะเอารถกันไปเอง เพื่อจะให้ทันถึงแปดโมงเพราะว่าถ้าเขาไปแปดโมงครึ่งถึงเก้าโมง พี่ไม่โทรถึงมือถือเขานะคะพี่จะโทรเข้าไปเบอร์ศูนย์สองหน่วยงานคนของพี่ไปถึงหรือยัง สงสารค่ะถามว่าสงสารไหมสงสารเข้าใจ เข้าใจว่าเขาอะเหนื่อยแล้วอะไรแต่ว่าเราก็ต้องถ้าเราไปทำให้หน่วยรับตรวจเห็นแล้วเขามาร้องว่าสตงเนี่ยมาเก้าโมงมาหลังเขา เขาด่าองค์กร เขาคำว่าองค์กรที่จะถูกกล่าวร้ายเนี่ยยิ่งใหญ่สำหรับพี่นะ ไม่รู้สิพี่รักองค์กรสตงมากจะร้อยปีแล้วค่ะ ไม่เคยมีเรื่องอะไรที่บทที่บกพร่องพี่เชื่อว่าคนสตงเนี่ย ซื่อสัตย์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซื่อสัตย์ด้วยจิตวิญญาณเหมือนกันหมดค่ะ คือพี่อยากให้ ภาคประชาชนน่ะซึ่งซึ่งตอนนี้ก็ก็ดีขึ้นเยอะนะคะตั้งแต่เรามานำร่องท่านผู้ว่าพิสิทธิ์ให้เรามานำร่องให้มาอยู่จังหวัดเนี่ยประชาชนเดินเข้ามาเราเดินมาคุยกับเราร้องเรียนเราบอกกล่าวเราแล้วเรารับเรื่องแล้วทำทำแล้วเราก็ทำบ้างบางส่วนเพราะว่าคนเราน้อยเนี่ยเราก็ทำให้อะค่ะแต่อย่างน้อยเราก็รู้ ก็ อยากให้ประชาชนเนี่ยค่ะเข้ามามีส่วนร่วมเยอะๆพี่ก็พยายามนะคะเวลาลงตรวจที่ไหนบอกว่าให้ น้องๆเขาสร้างสตงน้อยให้ในหมู่ประชาชนป้าลุงมีอะไรก็บอกมานะเราจะบอกอย่างเงี้ยแล้วรับรู้เรื่องร้องเรียนเขาที่เขาร้องเข้ามาเนี่ยเราก็พยายามขอบคุณเขาก่อนต้องขอบคุณเขาก่อน เราต้องเป็นคนรับใช้ประชาชนไม่ใช่เป็นเจ้านายประชาชน
คือมันเป็นงานที่เราชอบเราตั้งใจทำงานแล้วเราได้ทำในสิ่งที่ที่เราทำเราก็เกิดความภูมิใจของเรา แล้วอย่างน้อยก็คือมันเป็นเงินแผ่นดินที่ของเออพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านเคยมีพระบรมราโชวาทใช่ไหมคะว่าเงินแผ่นดินเนี่ยคือเงินของประชาชนเพราะฉะนั้นถ้าเรารักษาได้ตรงเนี้ยมันก็เป็นความภูมิใจส่วนหนึ่ง
ก็ทุกคนต้องช่วยกันสอดส่องดูแลนะคะเรื่องการใช้เงินของแผ่นดินไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือว่าเป็นประชาชนทั่วไปก็คงต้องสนใจหรือมีข้อมูลมีข่าวสารอะไรก็ให้แจ้งกันมาได้ค่ะ เราก็ยินดีที่จะออกไปตรวจสอบให้ค่ะ
ทำดีเป็นสีแก่ตัวทำชั่วพาตัวหม่นมองถึงมีสินทรัพย์มากมายหลากหลายแก้วแหวนเงินทองได้มาจากการเบียดบังอย่าหวังว่าจะเรืองรองไม่นานก็ถึงจุดดับซื่อตรงนั่งนับผลลัพธ์เนืองนองคนดีมีหนึ่งถึงน้อย
สังคมปัจจุบันเป็นที่ยอมรับกันว่าการคอร์รัปชันในประเทศไทยเป็นปัญหามากนะคะ แม้จะมีมาตรการป้องกันและแก้ไขก็ไม่สามารถขจัดปัญหาคอร์รัปชันให้หมดไปจากสังคมไทยได้ค่ะ ตราบใดที่คนไทยยังมีการดำรงชีวิตอย่างฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยมีรายจ่ายมากกว่ารายได้ ขาดการดำรงชีวิตแบบพอเพียงดังพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทำให้เกิดการทุจริตเกิดขึ้นทั้งนี้เนื่องจากปัญหาเศรษฐกิจกระแสบริโภคนิยมนั่นเองค่ะ
สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินได้รับใช้บ้านเมืองยังคงยืนหยัดตรวจสอบติดตามประเมินผลการใช้จ่ายเงินแผ่นดิน ด้วยความรับผิดชอบและห่วงใย โดยมุ่งหวังว่าเงินแผ่นดินนั้น จะถูกนำไปใช้จ่ายเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประเทศชาติและประชาชน เงินแผ่นดินนั้นคือเงินของประชาชนทั้งชาตินั่นเอง
ใครก็ตามนะครับที่เกี่ยวข้องกับการใช้อำนาจรัฐรวมทั้งใช้จ่ายเงินแผ่นดินนะฮะซึ่งเป็นเงินของประชาชนทั้งชาติเนี่ย ผมก็อยากจะฝากข้อคิดว่า มันเป็นเรื่องที่เราต้องมีความสำนึกรับผิดชอบในหน้าที่นะครับ การที่เราเป็นผู้บริหาร ที่รับผิดชอบดูแลการใช้จ่ายเงินแผ่นดินเนี่ยถ้าเปรียบเสมือนว่าเงินที่เราใช้จ่ายเนี่ย แม้บางครั้งเนี่ยถ้าเทียบกับการใช้จ่ายเงินส่วนตัวเนี่ยบางครั้งการใช้จ่ายเงินส่วนตัวเนี่ยทำไมเราถึง ละเอียดทำไมเราถึงตนีนะครับแต่พอเป็นเงินแผ่นดินหรือคำว่าเงินหลวงเนี่ยทำไมเราถึงใช้จ่ายกันอย่างง่ายแล้วก็ไม่ได้คำนึงถึงประสิทธิภาพประสิทธิผลความประหยัดความคุ้มค่านะครับอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่อยากฝากไว้ว่าในความรับผิดชอบของผู้บริหารที่ ทุกคนนะครับที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย เ เราต้องตระหนักว่าไม่มีใครขอร้องให้เรามาทำหน้าที่นะครับแต่ที่เราทำหน้าที่อยู่เพราะว่าเราสมัครมาอาสามาหรือว่ามีข้อผูกมัดทางสัญญาว่าเราจะทำหน้าที่ให้ดีนะครับความร่วมมือระหว่างภาครัฐในทางตรวจสอบกับภาคเอกชนเนี่ยผมคิดว่าบ้านเมืองเราก็จะ สามารถจะอยู่บนพื้นฐานของจริยะคุณธรรมที่ดีงามแล้วก็ มีธรรมาภิบาลเกิดขึ้นนะครับจากความโปร่งใส ตรวจสอบได้นี้นะครับ
การรับเรื่องร้องเรียนการทุจริตคอร์รัปชันในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา แต่ละปีมีตัวเลขสูงถึง สองพัน ถึง สามพัน เรื่อง แต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพียงปีเดียว มีจำนวนเรื่องกล่าวหาการทุจริตคอร์รัปชันกว่า แปดพัน เรื่อง ประเทศของเราต้องสูญเสียจากการคอร์รัปชันไปอีกเท่าใด จะทนให้คนโกงกินประเทศของเราต่อไปหรือ คุณจะทำอย่างไร รับรู้ไม่ทำอะไร ยอมจำนนต่อการคอร์รัปชัน หรือไม่ยอมแพ้ แล้วร่วมกันสร้างความเปลี่ยนแปลง อย่ายอมแพ้ความเลว อย่ายอมรับการโกงกิน อย่ายอมให้การคอร์รัปชันทำลายอนาคตของประเทศ ตัวเราและลูกหลานของเรา ร่วมกัน ต่อต้านคอร์รัปชัน รวมพลังเปลี่ยนประเทศไทยอย่างเป็นรูปธรรม
ท่านผู้ชมคะ คอร์รัปชันไม่ใช่เอกลักษณ์ของประเทศไทยค่ะ ทุกๆประเทศก็มีปัญหาการคอร์รัปชันเหมือนกันนะคะ เพราะมนุษย์นั้นมีกิเลสคล้ายๆกันทั้งสิ้น แต่หลายประเทศรวมทั้งประเทศไทยของเราค่ะ ก็พยายามที่จะแก้ปัญหาโดยกระบวนการต่างๆหลายขั้นตอนที่ต่อเนื่อง เช่น การสร้างวัฒนธรรมของความโปร่งใส ความซื่อสัตย์รวมทั้งสร้างระบบตรวจสอบที่มีประสิทธิภาพ อย่างที่ดิฉันพาท่านผู้ชมมารู้จักกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน หรือที่เรารู้จักกันดีในนามของสตงนั่นเองค่ะ ก็ฝากความหวังส่วนหนึ่งไว้กับหน่วยงานนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาสำหรับเรื่องราวดีๆแล้วล่ะค่ะ กลับมาพบกับดิฉันได้ใหม่ในรักเมืองไทยใช่เลย เช้าวันอาทิตย์ตีห้าถึงตีห้าครึ่งทางช่องเนชั่นค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
บ้านหลังใหม่ในความฝันฉันงามรู้ บรรดาหมู่ผู้นำล้วนงามน้ำใจ คอร์รัปชันการโกงกินสูญสิ้นไป ทุกคนไม่หวงอำนาจอาบเงินสวย